สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบมจะพาทุกๆคนมาทำบัวลอยนมสดกาแฟไส้ช็อกโกแลตกันค่ะ น้ำบัวลอยชุ่มๆหวานๆนมสดหอมๆแถมเนื้อบัวลอยนุ่มๆค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยค่ะ หาได้ง่ายๆตามบ้านของทุกคนค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ แป้งข้าวเหนียว สองร้อย กรัม นมสด น้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ และช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้จะมีอัลมอนด์ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมหนึบหนับกับบัวลอยแล้ว ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับอย่างแรกนะคะ ให้เราตวงแป้งนะคะ สองร้อย กรัม หรือถ้าใครอยากจะทำน้อยกว่านี้ก็ตวงแป้ง หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เทลงไปในถ้วยผสมเลยค่ะสำหรับถ้วยผสมแบมจะใช้เป็นอลูมิเนียมนะคะ จากนั้นก็เทน้ำตาลลงไป หนึ่ง ช้อนครึ่งค่ะ ต่อไปเทนมลงไป หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็นวดนวดนวดให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ พยายามนวดเยอะๆนะคะ เขาจะได้นุ่ม แล้วก็แบ่งเป็นสองแบบค่ะ แบมอีกครึ่งนึงนะคะ แบมจะใส่เป็นกาแฟเข้าไปนะคะ แล้วก็นวดนวดนวดนะคะ เพื่อเวลาเรากินเนี่ยจะได้มีกลิ่นกาแฟหอมขึ้นมานะคะ แล้วสีสันของเขาเนี่ยก็จะได้มีสองสีจะได้ไม่ดูน่าเบื่อนะคะ แล้วก็นวดนวดนวดนะคะ ให้ผงกาแฟเนี่ยมีความละลายตัว แล้วก็เกิดมีสีขึ้นมาค่ะ สำหรับใครที่ชอบแบบนุ่มๆนะคะ ก็สามารถนวดได้บ่อยๆนะคะ นวดนานๆเพื่อให้เขาเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาหั่นไส้ของเราไว้เลยค่ะ ไส้ของเรานะคะ แบมจะใช้เป็นช็อกโกแลตนะคะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มากนะคะ เพราะเวลาห่อเนี่ยจะค่อนข้างมีความยากนิดนึงนะคะ ช็อกโกแลตตัวนี้จะมีอัลมอนด์ด้วยนะคะ เวลากัดไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นรสชาติของอัลมอนด์ด้วย เข้ากับนมมากๆเลยค่ะ มาสู่ขั้นตอนการปั้นนะคะ แบมจะปั้นแบบนี้นะคะ แบะแบะแบะเขาออกนะคะ แบ่งมาเป็นลูกกลมๆ แล้วก็แบะเขาออก แล้วก็นำไส้ใส่เข้าไป แล้วก็ทำเป็นลูกกลมๆนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปต้มในน้ำร้อนเดือดเลยค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ แบมจะตั้งน้ำร้อนไว้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเขาเดือดเนี่ย เราจะได้ปั้นก้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบลูกเล็กๆ ก็สามารถหั่นช็อกโกแลตให้มีความเล็กกว่านี้ แล้วก็ทำเป็นลูกเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยคือแบมรู้สึกว่าทำลูกใหญ่ไปนะคะ แต่เวลาทานออกมาแล้วเนี่ย ช็อกโกแลตเขาก็ทะลักเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาเริ่มปั้นสีขาวเลยค่ะ ความจริงนะคะจะต้องปั้นสีขาวก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปปั้นสีน้ำตาลนะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะได้ไม่มีสีติดเนาะ อันนี้แบมไปล้างมือมานะคะ เพราะแบมกลัวว่าสีขาวจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ค่อยปั้นห่อๆไปนะคะ อันนี้แบมตัดช็อกโกแลตให้เขามีความเล็กลงนะคะ ก็จะได้สีขาวลูกเล็กๆ ก็จะไม่ค่อยเสมอกัน จากนั้นนะคะเราก็มาต้มนมเลยค่ะ นมแบมใช้เป็นนมโฟร์โมสต์นะคะ ต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สำหรับที่เหลือนะคะ ที่เราแบ่งไปใส่แป้งแล้วเนาะ แล้วก็มาดูตัวบัวลอยของเราพอเขาสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมา แล้วก็ตักใส่ถ้วยแบบนี้เลยค่ะ เนื้อของเขาเนี่ยจะมีความนุ่ม แต่ช็อกโกแลตข้างในก็จะไม่ปริออกมานะคะ เห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยมีความนุ่มเด้งๆๆ อันนี้เนี่ยดูมีรอยมือของแบมนิดนึงด้วยนะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ฝีมือเราทำเอง จากนั้นก็มาหั่นท็อปปิ้งกันเลยค่ะ ก็คือมันนั่นเอง มันเนี่ยเวลาทานกับนมแล้วมีความเข้ากันเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยของเราแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมมัน แล้วก็เติมนมที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เขาจะได้มีความขลุกขลิกแบบนี้นะคะทุกคน อุ้ยน้องเด้งแล้วก็เหมือนโมจินะคะ ที่กินในน้ำนมเลยนะคะ นมเนี่ยจะมีความหอมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอุ่นเขานะ นี่นะคะ เด้งๆแบบนี้เลย เวลากัดแล้วเนี่ยก็จะมีไส้ช็อกโกแลตทะลักออกมานะคะ กินพร้อมกับมันนะคะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ
อืมอร่อยไหม
อืมโรยเม็ดอัลมอนด์ด้วย